สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Memont tarot channel นะคะ วันนี้นะเราจะมาทำคลิป Pick a card นะคะ กันในหัวข้อนะคะที่ มีชื่อว่า วิธีนะคะเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะ อืม เป็นหัวข้อแบบพลังงานบวกนิดนึงนะคะ เราเคยทำ Pick a card กันไปครั้งก่อนเนาะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะเราก็จะมาทำเป็นหัวข้อวิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ก็เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราเรามีข้อดีมีเสน่ห์อะไรบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเพิ่มเสน่ห์ได้ยังไงบ้าง ไพ่อยากบอกอะไรกับเรานะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกนะ เราจะมา สับไพ่กันก่อนนะคะ วันนี้มันก็จะใช้สำรับเดิมนะคะ เป็น Gold Foil Tarot นะ โอเค ก็วันนี้นะ เดี๋ยวหลังจากที่อ่านแต่ละกองแล้วนะคะ ก็จะมีให้พลังงาน ปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นคำแนะนำจากไพ่เนาะ มาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง ใบที่สามค่ะ กองที่สอง วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ กองที่สามกันค่ะ ได้สามกองแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาอ่านกันทีละกองนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะ เลือกไพ่นะ สามกองก่อนนะคะ ว่าจะเลือกกองไหนนะ ขออนุญาตนะคะ ถ้าใคร เอ่อ ไม่สามารถเลือกจากไพ่ได้นะ สามารถเลือกได้จากลูกแก้วข้างหน้านี้ได้เลยค่ะ ก็เราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นกองที่หนึ่งนะคะ ลูกแก้วสีชมพูนะ สีขาวจะเป็นกองที่สองค่ะ แล้วก็สีฟ้าใสอันนี้นะคะ จะเป็นกองที่สามค่ะ อ่า ใช้สมาธินะคะ แล้วก็ค่อยๆเลือกนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้มนจะสับเป็นตัวอันนี้นะคะ เป็นคริสตัลการ์ดนะ ให้พลังงานสำหรับไพ่แต่ละกองนะคะ โอเค อันนี้เป็นของกองที่หนึ่งนะคะ เป็นของกองที่สองค่ะ เป็นของกองที่สามนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า อ่า สำหรับคนที่เลือกไพ่แต่ละกองนะคะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองแรกนะคะ ขอเก็บไพ่กองสองกันนะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นไพ่อะไรบ้าง คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ มาดูกัน อู้ เก้าดาบค่ะ แปดถ้วย King of Wands เปิดขึ้นมานี้รู้สึกแบบว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจหรือเปล่าคะ กองนี้ รู้สึกได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกถึงความเครียดอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจคุณตอนนี้นะ มีไพ่แปดถ้วยขึ้นมาเหมือนการที่พยายามจะเดินออกไปจากอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าดาบขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับคนที่คิดมาก คิดวน คิดเวียนนะคะ อ่า รู้สึกแบบเป็นกังวลจนบางครั้งเราก็รู้สึกว่า อืม นอนไม่หลับเลย ยังแบบก่อนนอนก็ยังคิดถึงเรื่องนี้ ตื่นขึ้นมาก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ ต้องบอกว่าวิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ ที่ทำให้มีคนรักคุณมากขึ้น รู้สึกว่ามีคนอยากเข้าหามากขึ้นนะคะ มีไพ่สาม อ่ะ มีไพ่ King of Wands ขึ้นมาด้วยนะ ก็คือเป็นราชาถือไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ เป็นคนมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานเนาะ แล้วก็มีเสน่ห์ในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่อาจจะทำให้ลดเสน่ห์ของคุณไป ก็คือในเรื่องของความคิดมาก ความกังวลใจนะคะ ดูมีไพ่แปดถ้วยด้วย คือเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดอะไรประมาณนี้นะ อ่า ถามเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มเสน่ห์ตัวคุณเนาะ ถ้าดูภาพรวมของไพ่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าวิธีที่จะเพิ่มให้คุณดูมีเสน่ห์ มีออร่ามากขึ้นได้นะคะ เป็นแบบคิงแบบนี้นะ ก็คือการที่คุณลดความวิตกกังวลต่างๆอะค่ะ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนาะ อ่า เชื่อนะคะว่าเป็นปัญหาที่หนักหรือเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะกวนใจคุณค่อนข้างมากเลย จนบางครั้งอะเราก็รู้สึกว่าอยากจะหนีปัญหา อยากจะออกจากตรงนี้ อยากจะไปตรงอื่น อ่า อยากจะเดินไปสักทีนึง หรือบางคนก็ตัดสินใจที่จะแบบเดินออกไปแล้วด้วยนะ ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบมีความเครียดขึ้นมานะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มเสน่ห์ได้ยังไงอะถ้าถ้าเรามีพลังงานที่วิตกกังวลเยอะๆนะคะ ต้องสลัดพลังงานเหล่านี้ออกไปนะ ขออนุญาตเปิดไพ่เสริมให้กับกองนี้นะคะ วิธีที่จะเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะ นอกจากลดความวิตกกังวล ลดความเครียดแล้วเนี่ย มีวิธีไหนอีกบ้างเอ่ย The Sun ค่ะ อู้ Ace of Pentacles King of Swords บอกแล้วบอกแล้วนะว่า คุณน่ะเป็นคนเก่งนะ ทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราแบบมีความแบบที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถของเราเองนะทุกคน เสน่ห์ในตัวคุณน่ะมันคือการที่คุณเป็น King ได้ไพ่ King ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ มี King of Swords แล้วก็ King of Wands แปลว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อกับปัญหาอะไรเลยนะ เสน่ห์ในตัวคุณที่จะปรากฏออกมาได้เลยนะ ก็คือการที่คุณเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะอ่าจริงๆแล้วคุณมี King of Swords ซ่อนอยู่ข้างในใจคุณนะ อืม ซ่อนอยู่ในตัวคุณ วิธีจะเพิ่มเสน่ห์ได้คือคุณต้องเพิ่มความมั่นใจให้มันมากกว่านี้นะคะ แล้วก็รวมถึงว่าอ่าเชื่อมั่นค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ ว่าตัวเองสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ แก้ไขปัญหาได้ ดูแล manage ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างได้นะคะ ตอนนี้นะไพ่ออกมาอย่างนี้เลย เสน่ห์ในตัวคุณน่ะมีเยอะมากๆนะคะ เป็น The Sun นะ มันรอเวลาที่จะฉายแสงเปล่งประกายออร่าออกมานะ ถ้าใครรู้สึกว่า ตอนนี้กำลังเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ ทำให้เสน่ห์ตัวเรามันลดลงนะ คุณลองมองดูหาแนวทางวิธีทางที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ คุณดูสิจริงๆแล้วมีคนมาหยิบยื่นเหรียญให้คุณมากมายเลยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนคุณ เพื่อนสนิทคุณ คนรู้จักก็ได้ อย่างเช่น เออเราไปออกกำลังกายกันดีไหมอ่ะ เพื่อนชวนไปอย่างเงี้ย เราเวลาที่เราเครียดวิตกกังวลแบบนี้เราก็อืมไม่อ่ะ เอออยากจะแบบ อยู่คนเดียวยังอยากอยากพักอะไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เสน่ห์ในตัวคุณที่คุณจะทำพลังงานต่างๆอะค่ะ มันลดลงเนาะ ที่จะมีพลังงานที่จะทำนู้นทำนี้อะมันลดลงนะ ทีนี้อะอยากให้คุณมองมองสิ่งที่คนรอบข้างเขาหยิบยื่นมาให้มากขึ้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณชอบคุณสามารถทำได้นะ ไม่ต้องรอเวลานะคะ ไม่ต้องรอจนว่าอ๋อเดี๋ยวเคลียร์ปัญหานี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำแบบเนี้ยเนาะ มันอาจจะทำให้ออร่าแบบความมีเสน่ห์ของคุณอะลดลงไปนะคะ ต้องบอกว่าถ้าคุณ รับโอกาสดีๆค่ะ ที่หยิบยื่นมาจากคนรอบข้างนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้คุณแบบเปล่งประกายออร่าได้แบบนี้เลย อืม สำหรับกองนี้นะ ลดความเครียดลงสักหน่อยนะคะ หากิจกรรมที่ผ่อนคลายทำนะ มาดูพลังงาน อืม ขึ้นไพ่ Love นะคะ บอกเลยว่า เออ คุณชอบอะไร คุณรู้สึกดีกับอะไรนะคะ ก็อยากให้แสดงออกมันออกไปอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ให้มันแบบเป็นการกระทำที่ดีที่สุดนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณแสดงออกอย่างเหมาะสมนะ อย่างเช่นตอนนี้คุณ เอ่อ รู้สึกว่าเครียดกับปัญหาของตัวเองมากเลย อาจจะหลงลืมคนที่อยู่รอบข้างเราเงี้ยค่ะ คุณอาจจะหันไปบอกรัก หรือว่าหันไปแสดงความรักกับคนที่อยู่รอบตัวเรา คนที่เขาดีกับเราก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นการที่ทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นนะคะ มีไพ่ Love ขึ้นมานะ เป็น crystal card อันนี้นะ ต้องบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวเราเปิดกันอีกใบหนึ่งเนาะ ให้พลังงานกับคุณมากขึ้นนะคะ กองนี้นะ มาดูพลังงานอีกวันหนึ่งเป็น Divinity นะคะ โอ้ คุณมีการที่รู้สึกว่าบางครั้งก็เหมือนอยากที่จะ อ่า พึ่งพลังงานจาก ต้องพูดว่า อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่คุณเคารพนับถือหรืออะไรที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่คุณใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจประมาณนั้นนะ สามารถไพ่ออกมาบอกถึงพลังงานเนี่ย คุณสามารถที่จะเรียกว่าทำสมาธินะคะ นึกถึงสิ่งที่คุณใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งที่คุณนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะ คุณสามารถที่จะไป อ่า ไหว้พระขอพรหรือทำอะไรที่เป็นความเชื่อของคุณน่ะ และทำให้คุณกลับมามีความมั่นใจ มีเสน่ห์ได้มากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับพลังงานกองแรกก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกันต่อนะคะ สำหรับคนที่ชมกองที่หนึ่งจบแล้วนะ อมรอยากฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Memont tarot channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวมนก็จะมีทำคลิป Pick a card ออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่กองที่สองนะคะ สำหรับกองที่สองนะจะเป็นลูกแก้วสีใสอันนี้นะคะ ใครที่เลือกอันนี้นะ หรือเลือกไพ่สามใบนี้นะ เป็น crystal card นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ หกดาบค่ะ The Devil หกถ้วย ทั้งหกดาบ หกถ้วยขึ้นมา The Devil ขึ้นมา วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณกองนี้ค่ะ จัดไปเลยนะ ออกจากอะไรเดิมๆ ทำสิ่งใหม่ๆ จะพูดว่ายังไงดีจริงๆ แล้วกองนี้เปิดมาเนี่ย คือคุณเป็นคนที่มีความเซ็กซี่ เป็นคนที่มีความดึงดูดนะคะ เพศตรงข้าม หรืออ่าเพศไหนก็แล้วแต่ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดที่ค่อนข้างมากนะ ซ่อนอยู่ในตัวคุณอะ คุณต้องปลดปล่อยมันออกมานะ ไม่ได้หมายความว่าแบบให้ ให้ทำความรู้จักคนอื่นทั่วไปหมดเลยนะ แต่หมายความว่าคุณต้องดึงเสน่ห์ตัวนั้นนะออกมาค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนการแต่งตัว ปรับเปลี่ยนเทคนิคการแต่งหน้า หรือทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่คุณชอบอะ สิ่งที่ เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำ แต่คุณชอบ แล้วคุณเก็บซ่อนมันไว้ค่ะ เพราะรู้สึกว่า เออ มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมให้คุณเปิดเผยมันออกมาอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยขึ้นมาด้วย จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่น่ารักมากนะ เป็นคนที่แบบอารมณ์ดีให้กับคนอื่น คนรอบข้างเยอะแยะมากมาย เสน่ห์ที่จะเพิ่มได้วิธีการก็คือคุณต้อง เชื่อ เชื่อในแบบศักยภาพของตัวเองก่อนนะ แล้วก็ อ่า รู้จักตัวตนของตัวเองจริงๆอะค่ะ ว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะนะ อ่า คนที่ภายนอกมองมาค่ะ สามารถที่จะหลงใหลคุณได้เลยนะ เพราะคุณเป็นคนมีความน่ารัก จะต่อพูดเลยว่ากองนี้คือมีความน่ารัก แล้วก็มีความเซ็กซี่ ใช้คำว่า เซ็กแอพพีล มีความที่รู้สึกว่าดึงดูด และที่สำคัญก็คือ ยังดูมีความแบบไม่มากเกินนะคะ มีความ balance เพราะมีความน่ารักมาปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วย เป็น เป็นอะไรที่แบบ happy happy เนาะ แต่ก็แอบ แอบมีความแบบน่าค้นหาดูแล้วดู ดูเหมือนคุณเป็นคนที่มีอะไรอะ แล้วคนอื่นอยากเข้ามาทำความรู้จัก เพราะว่า เออ คนนี้ดู มีหลายบุคลิกหลายมุมนะที่น่าสนใจนะคะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ตัวคุณก็คือเพิ่มความมั่นใจตรงนี้แหละ อยากแต่งตัวยังไงแต่งนะคะ แล้วก็ให้มันถูกกาลเทศะแค่นั้นเอง แล้วก็อยากจะแสดงตัวตนอะไรออกมา มุมที่น่ารักก็น่ารักให้สุดเลย หรือมุมที่เราเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจ อ่า กล้าแสดงออกอะไรก็ทำเต็มที่เลยนะคะ รวมถึงมีไพ่หกดาบด้วยอะ คือการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเป็นการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณสามารถที่จะ ไปท่องเที่ยวอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีการโพสต์ลงโซเชียล อ่า หรือรีวิวอะไรก็ได้อย่างงี้นะ ทำอะไรที่คุณสนใจอะ อ่า เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับการเดินทางของคุณนะคะ อาจจะโพสต์ลง ไอ จี Story โพสต์ลง Facebook หรือว่าทำ Vlog ก็ได้นะ อืม เป็นอะไรที่ชายเสน่ห์ของคุณออกมามากๆนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ไพ่เพิ่มให้กับกองนี้นะคะ มาดูกันนะวิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณให้มากขึ้นไปโอ้โห Ace of Cups นะคะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยทุกคนเห็นไหมเอ่ย Death Page of Pentacles เด็กถือเหรียญหนึ่งถ้วยไพ่ Death นะคะ บอกแล้วว่าต้องให้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยทำต้องลองทำดูนะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา เสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆนะคะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ตัวคุณก็คือการที่คุณแบบ present ตัวเอง จะพูดว่าไง present ตัวเองออกมาเลยว่าตัวเองมีมุมที่ดียังไง มีมุมน่ารักยังไงอะค่ะ สามารถแบบแสดงออกอาจจะผ่านโซเชียล ผ่านคนรอบข้างหรือคนรู้จักนะ ทำให้เสน่ห์คุณมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีสิ่งดีๆในตัวเองเอาออกมาให้หมดเลยนะ แล้วก็มี Page of Pentacles ด้วย คือการที่เอ่อ ก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้น ก็คือบอกแล้วว่ามันต้องมีการเริ่มต้นน่ะ มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็นำสิ่งดีๆของตัวเองค่ะออกมานะ แต่ต้องออกมาให้ถูกจังหวะเวลานะคะ แล้วมันจะแบบเป็นอะไรที่แบบ คุณจะได้แบบ มีคนเข้ามาให้คุณแบบได้ ได้เลือก ได้แบบ ได้รับความรักแบบดีๆด้วยนะ ต้องบอกว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยก็อยากจะเข้าหาคุณมากขึ้น แล้วก็คนที่เขาเล็งนะจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขาก็กล้าที่จะเข้ามามากขึ้นนะ ถ้าคุณชายตัวเองออกมาแบบเต็มที่นะคะ กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวมาดู Crystal Card กันนะคะ อ๋อ ต้องบอกว่าการ balance ค่ะ การ balance นะ สิ่งสำคัญของคุณพลังงานของคุณตอนนี้จำเป็นที่จะต้องมีการ balance แต่ละอย่างเนาะที่เป็นตัวคุณนะให้ออกมาอย่างเหมาะสม เหมือนแบบไพ่บอกเลยก็คือมันจะต้องมีการแบบนำสิ่งต่างๆที่เราที่เรามีอย่างเช่นเรามีความน่ารัก เรามีความเซ็กซี่ เรามีนิสัยที่อ่าเอาแต่ใจนิสัยที่ดูแล take care คนอื่นบ้างในบางจังหวะทุกอย่างมันต้อง balance กันนะคะ มันถึงจะ shine เสน่ห์ของเราออกมาแบบเต็มที่นะ ขอดูพลังงาน crystal card เพิ่มเติมให้กองนี้นะคะทรายค่ะอู้แต่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันจะแบบยังไงอะเหมือนแบบยังยังหาตัวเองไม่เจอมากนักนะคะ แต่ต้องบอกว่าใบเนี้ยออกมาแปลว่ามันจะมีสัญญาณบางอย่างที่จะบอกให้คุณรู้แหละว่า อันเนี้ยแหละคุณกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ อย่างเช่น เหมือนกับว่าเอออาจจะมีเพื่อนบอกเออเธอลองแต่งตัวแบบนี้ดูไหมเออเธอลองไปทำกิจกรรมนี้ดูไหมเธอลองแบบว่า ลองปรับเปลี่ยนตรงนี้อีกนิดนึงไหมฉันว่ามันน่าจะดีนะฉันจะมีทรายบางอย่างบอกค่ะจะไม่ใช่แบบ เพื่อนบอกมาแบบตรงๆเลย แต่จะมีสัญญาณจากคนรอบข้างอะไรบางอย่างที่ ที่จะบอกให้คุณรู้ว่าเอออันเนี้ยเหมาะกับคุณนะ อันนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ อันนี้คุณน่าจะปรับอันนี้สักนิดสักหน่อยแบบเนี้ยเนาะต้องบอกว่ากองนี้โดยรวมดีนะคะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ของคุณไม่ไม่ได้ยากคือคุณมีเสน่ห์ตัวเองแบบ เยอะมากอยู่แล้วนะ เหลือแค่การไปปรับจูนให้มัน balance กันนะคะทุกคน โอเค อันนี้สำหรับกองที่สองนะ ถ้าใครชอบการอ่านไพ่สไตล์นี้นะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Memont tarot channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวมนก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่กองที่สามกันนะคะทุกคน สำหรับกองที่สามนะคะ หรือคนที่ เลือกไพ่ อ่าเลือกลูกแก้วนะคะ เป็นสีฟ้าใสอันนี้นะ เรามาดูกันค่ะว่ามีไพ่อะไรบ้าง The World ห้าเหรียญ Strength วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ โอเค Crystal Card สำหรับกองนี้นะ ได้ไพ่ The World ขึ้นมา ต้องบอกว่าคุณนี่ก็เป็นศูนย์กลางของ <laughs> คนรอบข้างอยู่แล้วนะทุกคน เสน่ห์ตัวคุณคือการที่คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยค่ะ มีความสุขในตัวเองแบบ รู้สึกว่าสามารถที่จะดึงพลังงานบวกออกมาด้วยตัวของคุณเองได้อยู่แล้วนะคะ เสน่ห์ที่คุณจะต้องเพิ่มไปมากกว่านี้ก็คือการที่เรา พยายามที่จะเรียกว่าเราอะรู้จักตัวตนของตัวเองนะคะให้มากขึ้นเนาะ แล้วก็พยายามที่จะในทุกช่วงเวลาที่ผ่านไปอะค่ะ ให้คุณมีความสุขกับตัวเอง แบบ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ อืม หรือเกือบเต็มร้อยก็ได้ คือ หาความสุขให้ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ไปให้แบ่งปันให้ความสุขกับคนอื่นๆนะ อันนี้เป็นไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ ก็คือ พูดถึงในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ ความเหงา ความขาดแคลนอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เป็นความเหงา ของคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณขาด สิ่งที่คุณรู้สึกว่า เออ ฉันยังมีไม่พออะ ลบความคิดพลังงานเหล่านี้ไปนะ มันจะเพิ่มเสน่ห์คุณได้มาก เพราะจริงๆแล้วคุณเป็น The World เลย คุณแทบจะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้หมดแล้วนะ ก็คือต้องพูดว่าให้มองปัจจัยพื้นฐานนะคะ ที่จำเป็นกับชีวิตอะ ตอนณวันเนี้ย ณ ตอนเนี้ยคุณมีหรือยัง อืม อะไรที่เป็นปัจจัยหลักๆในชีวิตให้คิดประมาณนั้นก่อนนะคะ แล้วเสน่ห์ของคุณมันจะแบบเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะจริงๆแล้วคุณ คือศูนย์กลางอะ ต้องบอกว่าคุณคือศูนย์กลางมากๆนะ มีไพ่ The Strength ขึ้นมาค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณนะ วิธีการเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะ โห ดูจากไพ่ก็รู้แล้วว่าเป็นคนนะ เป็นหนุ่ม เป็นหญิงสาวที่แบบค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ ความแข็งแกร่งเนี่ยค่ะ ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณอะ คุณงัดมันขึ้นมาออก ออกมาเลยนะ การที่คุณเป็นคนที่เหมือนกับ นอกจากมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วอะ คุณยังมี มีความที่แบบเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นได้ด้วยน่ะ เรียกว่าเป็นคนที่ manage สถานการณ์ manage เรื่องราวต่างๆได้ดีอะค่ะ คนที่อยากจะ ที่เขาแบบจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย คนที่เขาอยากจะมาทำความรู้จัก เขาก็หวังที่จะพึ่งพาข้อดีของคุณในตรงนี้ด้วยนะ การที่คุณเป็นคนที่ควบคุมอะไรได้ ได้แบบ ได้ดีลงตัว ไม่ได้ดูเหมือนกับว่า เออ คุณ control ไปเสียทุกอย่างนะ แต่เหมือนเป็นพลังงานแบบความเข้มแข็งของคุณน่ะค่ะ อืม มี strength ขึ้นมาเนาะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากนะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แถมยัง เรียกว่า อยาก อยากที่จะแบบแบ่งปันความสุขนั้นออกไปอีกด้วยอะ เออ อยากจะช่วย ช่วยคนที่เขารู้สึกว่าเขาขาดอะ รวมถึงบางอย่างของตัวเอง คุณก็พยายามที่จะเติมเต็มความขาดความเหงาของตัวเอง ให้ได้ด้วยตัวคุณเองด้วยนะ ไม่ได้พึ่งใครด้วยนะคะ บอกเสน่ห์คุณคือแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ มาดูกันนะ อู้ สิบดาบ แปดไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าค่ะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะ คือการที่คุณมีการสื่อสาร เมสเสจ ออกไป อยากคุยอะไร อยากพูดอะไรสื่อสารออกไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล Messenger หรือเป็นช่องทาง ไลน์ ช่องทางอะไรต่างๆก็ตามนะ ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าคุณต้องการสื่อสารอะไร อืม มันจะเป็นข่าวดีอะไรที่แบบเป็นเรื่องราวดีๆอะค่ะ อยากให้คุณสื่อสารเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวคุณออกไปนะ มันจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวคุณมากเลย อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณไปทำบุญมาแล้วคุณอยากชวนคนอื่นแบบ เออ ร่วมบุญด้วย หรือแบบ เออ ลองไปทำบุญกันได้ที่นี่นะ หรือแบบใครสนใจจะช่วยเหลือก็ เออ แวะไปกันได้นะ หรือคุณไปเที่ยวมาคุณรู้สึกว่า อืม อยากจะแชร์ริ่งแบ่งปันโมเมนต์ดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ ที่ติดตามคุณอยู่ คุณก็โพสต์ไปได้เลย แล้วก็อาจจะให้รายละเอียดเนาะว่าเดินทางมาแบบนี้ไม่ยากนะ อะไรแบบเนี้ย เออ มันจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เสน่ห์ของคุณอ่ะมันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมาด้วย มันจริงๆมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างแบบรู้สึกว่ามีความเครียดความแบบ ไม่มีความสุขอะค่ะ อ่า สิ่งเหล่านั้นน่ะเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหาที่เป็นสิ่งที่คุณซ่อนอยู่ในจิตใจ เป็นอาจจะเป็นปัญหาแบบ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆ เหนื่อยมากๆจริงๆอะ คุณต้องพยายามจัดการมัน จัดการมันให้ ให้อยู่ในจุดที่โอเคนะ ไม่ได้ให้มันมาเป็นปัญหาใหญ่ อ่า จนทำให้ความสุขที่คุณสร้างด้วยตัวคุณเองมันหายไป เนาะ แต่ต้องบอกว่าพลังงานโดยรวมจริงๆแล้วค่อนข้างดีมาก อ่ะ มีไพ่ Page of Wands ขึ้นมาด้วย ก็คือเด็กถือไม้เท้านะคะ เขาบอกแล้วคือคุณมองหาอะไรดีๆอยู่แล้ว มองหาลู่ทางที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วเนาะ วิธีเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณนะคือการที่ คุณไม่หยุดมองหาสิ่งดีๆแล้วกัน มองหาสิ่งดีๆในตัวคุณเองเนาะ แล้วก็มองหาสิ่งดีๆกับคนรอบข้างด้วยอะค่ะ เออ มองความทุกข์ความเจ็บปวด หรือมองสิ่งที่เรารู้สึกว่าหนักหน่วงเหลือเกินน่ะ ให้มันเป็นสิ่งดีๆ อืม มองว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราอะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะ ในเรื่องความรักก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักที่จะยอมรับนะคะ ข้อเสียของคนอื่น แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ข้อดีปรับตัวนะคะ แล้วก็พยายามเรียกว่า เอ่อ พยายามมีความสุขด้วยตนเองให้ได้ก่อนเหมือนที่เราบอกไปในตอนแรกเนาะ มันก็จะเจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะ เจอกับสิ่งที่ดีแล้วคุณแบบ the world ขึ้นมา คือเจอกับสิ่งที่ดีๆที่คุณถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูพลังงานจาก Crystal Card กันนะคะ Journey ค่ะ โอเค enjoy the journey let's go to the outcome ให้คุณมีความสุขตลอดการเดินทางนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าให้ enjoy the journey เลย คือให้มีความสุขระหว่างที่คุณแบบก้าวไปสู่เป้าหมาย อย่างเช่นคุณมีเป้าหมายที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่หรืออะไรเงี้ยนะ แล้วระหว่างทางก็ยังไม่ได้เจอคนที่แบบเป๊ะลงล็อกกับคุณนะ ให้คุณแบบแฮปปี้ไว้ก่อน แล้วให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยมันคือประสบการณ์ชีวิตหนึ่งนะที่ฉันกำลังจะได้เจอระหว่างที่ฉันกำลังจะไปเจอเขานะ อืม มันทำให้ฉันมีบทเรียนมากขึ้นนะ มันเป็นเรื่องราวดีๆ ประมาณนี้นะ อีกใบหนึ่งคือ calmness to calm your monkey mind do not feed the animal ใจเย็นๆ เห็นไหมคะ ไพ่ออกมาบอกว่า ระหว่างทางก็ให้มีความสุขไปด้วย แล้วก็ให้ calmness นะ ให้มีความใจเย็น ให้ ให้สงบนะคะ อ่า ต้องบอกว่าจิตใจคุณในบางครั้งมันจะมีความว้าวุ่นอยู่อะ แล้วก็มีความวิตกกังวล ทีนี้อาจจะต้องทำให้มันเย็นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาค่ะในการค่อยๆศึกษาทำความรู้จักกับคนที่ที่คุณอยากรู้จักเนาะ ก็ต้องบอกว่า อ่า การเดินทางของคุณค่ะ Journey Love Journey ของคุณน่ะมันจะเป็นอะไรที่ใช้เวลานะ แล้วก็เป็นอะไรที่ต้อง ต้องดึงเสน่ห์ในตัวคุณน่ะออกมา แบบที่บอกไปอะเนาะ คือต้องพยายามมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ เราถึงจะเจอความรักที่ดีๆเข้ามานะ ต้องบอกแบบนี้นะ สำหรับกองนี้วิธีเพิ่มเสน่ห์ตัวคุณก็ไม่ยาก คือการที่คุณมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็พยายามสื่อสารมันออกไปนะ เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ manage balance จัดการให้มันสมดุลกัน โอเคนะ ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับกองนี้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ รอเวลาที่จะเฉิดฉายออกมาแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะ สำหรับ อ่า ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ มันขออนุญาตฝากช่องไว้ด้วยนะคะ Memont tarot channel นะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะ เป็นคลิป Pick a card แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการอ่านไพ่นะคะ เกี่ยวกับไพ่ทาโร่ก็จะมีเป็นจักระเลิฟนะคะ แล้วก็อาจจะมีไพ่อื่นๆเพิ่มเติมหลังจากนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ